Nó tôi say nhu để để cho nhu hậu nè nhu nhớ phải trông thì chúng đây hậu đi em là rõ tôi sư toàn nhẹ ta ta tiêu chúng mới trả chia nhau dễ để chị nhưng bố phải trông chơi trông chúa chỉ lấy đó nhu hậu nè theo lúc trẻ nó chú đê thầu đun nè giờ lúc khoa chỉ để đó hậu chứ นี่ก็แบกน้ำให้งัวกินนะ แปน้ำเนาะ พลัตุกเด้อ พลัตุกให้งัวกิน ก็ ขังงัวก็อยู่อัน อยู่ไกลเนาะบ่มีน้ำเนาะบ่มีห้วยบ่มีน้ำนะ มีห้วย มีห้วยตัวนี้เนาะแต่ว่าบ่มีน้ำนะ น้ำฝนล่ะ ถ้าเอาน้ำฝนเนาะ นี่จะเอาน้ำฝน แต่ว่ายำ ยำแรงนี่ล่ะบ่มีน้ำเลยเด้อ กำแบกกระเปอยู่เฮือนมาเนาะ ก็บ่มีงัวหลายเนาะสองตัวเนาะ คันว่าหลายตัวก็บ่ร้อนแหละ ลำบ้านเด้อ มีขังงัวอยู่ถึงภูถึงผาเนาะ ตีนภูตีนผาเนาะ ก็บ่มีน้ำเด้อ ก็มีงัวเถิกน้อยสองตัวเนาะ ตัวหนึ่งอยู่ปุ้น กำลังกำลัง กำลังมาฮอดนี้เนาะ นี่ ออตูซะนะ ชิมัวยูเลย ชายูเรากูชิมัวเลยเถอะ เดี๋ยวเขาแม่เสียเสียพอใจพอจั่ว ดีนอสินะ กูยอ จอดnhẹ thế vô chỉ tàu thế chỉ chỉ một chán nhu đi nè nó chỉ nhà tàu ô tô nó nhỏ xíu ô tô là thứ trưởng chỉ cho tàu hay nè ก็บ่มี ดินหลายปลูกหญ้าเนาะก็ มีน้อย อยู่ในนี้ติน ภูตินผานี่เนาะ ก็มีมักหินลายเนาะ ปลูกหญ้าไปตามห้องเนาะที่บ่ ที่มีดินเนาะ ก็ประมาณนี้นะ นี่ ก็มืดเท่านี้เนาะมืดเท่าที่เห็นนี่ พาไปเบิ่งน้ำเนาะ นี่ส่งตุกก็ได้ประมาณนี้นะ น้อยนี่ ซ้ำนี้เนาะส่งตุก ไอ้งัวก็ยักน้ำแห้งละ ก็ได้สองสามมื้อนี่บ่ได้ เปเอะแบบน้ำมาให้งัวกินเนาะนี่ กันแยกกินเลย อีเชิงได้เฮาเนาะไม่ได้รับตาเนาะ นี่ เชิงได้เฮา ส่งตุกนี้พอดี ผู้ละตุกที่เนาะ ก็ได้สามสี่มื้อ นี่เราบ่ได้กินน้ำเนาะ แต่ว่าเอาไข่นิดนึงอยู่ ตีนผานี่ก็ เอาเย็นนิดนึง แล้วกินน้ำก็กินบ่หลายเนาะ ย้อนเดี๋ยวตักชัวมันจะเสียมบ่เจย่อเฮาเจอรอนะ 所以你มาจิจะเฮาเอจิจะเฮาเนาะ ก็พยายาม เป็นแบบน้ำมาให้งัวกินเนาะ ก็ใกล้สิฮอดอัน ยามฝนแล้วเนาะ ตื่มสองสามเดือนก็ฮอดละ กินน้ำอินนะเนี่ย พอได้เจ้าละไปใช้ได้ช่วยจานะ ไปเบิ่งว่าน้ำเหลือสำใดเนาะ ก็ โอ้ หมดแล้วนี่ นี่ หมด ส่งตุกน้ำดื่นเนาะก็บ่พอกินเด้อ บ่พอกิน ก็ยังยังน้อยเนาะ
Lên như cút đây như phải nó.
ดูบเอา เอาน้ำนะเอาใส่นี่มาดูบ ดูบใส่ตุกเนาะ เดี๋ยวนี้นะ ดูนี่ กูได้เจอนะ กูอยากทอต่อไปนู่นนอนเลยตื้อ รวบปองตื้อปีลือนะ กูอยากมัวจะได้เจอเนาะป้าที่นะ แต่ดี เอเราเอเจอจ้ะ ที่เราต่อเขาจ้ะนะ ก็มี น้ำ ต้นกล้วยเนาะ ตัดออกละ จะน้อยสิตัดนั่นเบิ่งนะ ตัดเอาอัน ส่ว เอาตัว ครึ่งกลางนี่ออกเนาะแล้วก็ ปลาไว้คืนนึงก็ มีน้ำไหลประมาณนี้นะ อันนี้ก็ เอ็ดมาได้ หลายมือเนาะก็ น้ำก็เหลืองเนาะแต่ว่ายังกินได้เด้ สิดูด ใส่อันตุกน้ำเดินนี่เนาะ นี่ประมาณนี้นะ ก็ได้น้ำเนาะ ได้สำนี้ละ วันวันนี้ละ <coughs> ก็ ดูประมาณ เจ็ดแปดเก้าต้นเนาะแล้วก็เต็มตุกน้ำเดินนี่แหละ ก็ได้ตุกหนึ่งเนาะ นี่ กูลี หยี่จั่วจอเต้นเดเจ กูอยากจะไล่ตุกน้ำเดินเนาะนะ อยากไล่กี่ตุกน้ำเดินนะ นี่ กันดู ง่ายเนาะโอ้ยยังอีกนะ สดใสน้องกู ใกล้สิหมดละ หมดเนาะ อย่างนี่ต้นหนึ่งอยู่นี่ อย่างสองสาม สี่ห้า อย่างห้าต้นเนาะ เราฉบเราจิจอ เราจิเราปังทอเด่นนะ ไม่รู้เป็นเท่านะ น้ำก็เต็มเลยเนาะ ขี้เหนียวตกหลายเนาะ นี่ ก็ได้ <coughs> ตอนนี้ละ กางดูดไปหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก หกต้นแล้วเนาะ หกต้นละ ก็ยังอัน สองต้นละ สองต้นคืออยู่ประมาณนี้นะประมาณนี้ ต้นนี้ ต้นนี้มี มีเขียดมีกบน้อยๆมาอยู่เนาะ เบิ่งจับเบิ่ง นี่นี่นี่มีตัวกลาง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มีกบมีเขียด น้อยๆมาอยู่เนาะ อ่า อยู่ในป่าตีนภูตีนผานี้ บ่มีน้ำเนาะแล้วก็ อาศัยมาอยู่น้ำ ต้นกล้วยนี่เนาะ เมื่อตัวนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นี่ ตัวนี้นี่ นี่ ตัวนี้เนาะ ดูเอาตัวนี้เมื่อละสิ เบิ่งสิประมาณใดเนาะ ฮอนนี้นี่ นี่ แปดต้นเนาะแปดต้นฮอนนี้นะ คันเก้าละเต็มเลยเนาะ ก็ บ่หมดเก้าต้นแล้วเนาะ ต้นใหญ่ต้นน้อยเด้อ คันว่าต้นใหญ่ละเจ็ด เจ็ดแปดก็เต็มเนาะคันต้นน้อยก็ เก้าสิบพุ่นเนาะ เดี๋ยวเจ้าล่อเจกูยอ ชาจอซื้อ เจ้าแม่เจกูยอเก่าแต่จอเจกูปุ๋ยเตาน้ำดื่นเท่นะ นี่ ขันใหญ่ คืออัน ต้นนี้มืดแล้วก็ เจ็ดแปดต้นก็ เต็มเลยตกน้ำเดิน แต่ว่าบ่มีต้นใหญ่เนาะตัวนี้ เอาใหญ่กว่าหมู่เนาะ อัดไว้เนาะ บางเทื่อเอามา ลืมเอาน้ำมากินก็ได้กินนะ เดี๋ยวเลยcho nó tan rồi chị cứ giờ xa gì cho cứ giờ lấy ít tao nắm đường thế nè muốn bò dùng chia giờ thế thảo có tua chỉ cho cá đê chị tao hậu thếกูกากาthế ta chỉ mà mua cho chữ cháu nhìn đàn gạo xem nè giờ thò tàu y lúc bè bè lúc đó không nó สามหน่วยเนาะ ได้สามต้นเนาะสามหน่วย สี่หน่วยห้าหน่วย หกหน่วยก็ได้หกหน่วยแล้วจ้ะ กระจอประมาณสองหน่วยตึมเนาะ สี่หน่วยหน่วยนี้เนาะ ห้าหน่วย ห้าหน่วย หน่วยนี้เนาะ หกหน่วย เจ็ดหน่วยหน่วยลุ่มนี่เนาะ มันมีน้ำแล้วปะ นี่ก็มีน้อยเลยเด้อ มือมาแล้วก็เต็มเลยเนาะ ได้ชาลูนะ เราชาลูนะ เราจะเจ้าแม่ สมมติเจ้าหล่อเจ้าแม่เรา แปดหน่วยหน่วยนี่เนาะ ยีลูลูเนาะนะ แปดหน่วยเอาสำนี้พอเนาะ สำนี้ก็พอ นี่ ข้างว่าติดดินภูดินผาเนาะ ก็บ่มีน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ชานยงยอ ปวดเตยเตยชัวเจชวนเด้นะ ขอติดเตีย พบกันสำนี้นะพี่น้องนะ ชินชิลีเนาะเด้อจับพุ่งเจ้า